สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำขนมไทยกันนะคะ วันนี้จะเป็นเมนูกล้วยบวชชีค่ะ เริ่มต้นนะคะ นำกล้วยหามๆที่บ้านเนี่ยค่ะ มาดึงเป็นลูกๆนะคะ ต้มน้ำก่อนนะคะ โดยใส่เกลือไปนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยมาดูกันต่อค่ะ เวลาที่ใช้ในการต้มนะคะ คือต้มจนกล้วยอะค่ะ สุก เปลือกมันจะแตกนะคะ เดี๋ยวจะคอยดูกันนะคะ ผ่านไปพักใหญ่นะคะ ตอนนี้นะคะ น้ำเริ่มเดือดแล้วค่ะ นี่นะคะ มาดูกล้วยกัน กล้วยก็เริ่มเปลือกเริ่มแตกแล้วนะคะ เดี๋ยวรอให้แตกเต็มที่นะคะ ก่อนจะดับไฟค่ะ นี่นะคะ กล้วยสุกแล้วนะคะ จะมีลักษณะนี้ค่ะ มันจะปริแตกออกมา หลังจากนั้นนะคะ เราจะมาปอกเปลือกแล้วหั่นเป็นชิ้นๆนะคะ ก่อนที่จะนำไปต้มกับกะทินะคะ ซึ่งวันนี้นะคะ กล้วยเราปริมาณขนาดนี้นะคะ จะใช้กะทิสักประมาณกล่องครึ่งค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ หั่นนี่แล้วแต่นะคะ ชอบบางชอบชิ้นเล็กชิ้นใหญ่นะคะ แล้วแต่ถนัดนะคะ ส่วนใหญ่แม่จะใช้หั่นครึ่งกลางก่อนนะคะ แล้วค่อยมาหั่นอีกครึ่งหนึ่งนะคะ นี่นะคะ หั่นกล้วยเสร็จแล้วนะคะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะเอามาต้มกะทิกันนะคะ อย่างที่บอกไปนะคะว่าเราจะใช้ประมาณสักกล่องครึ่งค่ะ หลังจากนั้นก็จะมีการผสมในแม่เปลี่ยนใจ2กล่องเลยนะคะ ส่วนผสมอีกที่สำคัญอีก2อย่างนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของน้ำตาลทรายแล้วก็เกลือนะคะ ในการปรุงรส หวานมันนะคะ ถ้าเป็นกล้วยบวชชีนะคะ เราจะใช้ในส่วนของน้ำตาลทรายนะคะ แต่ถ้าเป็นบวชอื่นๆนะคะ แกงบวชฟักทองมันบวชหรืออะไรต่างๆ จะใช้น้ำตาลปี๊บนะคะ กะทิอาจจะเข้มข้นไปหน่อยอาจจะมีผสมน้ำเล็กน้อยนะคะ เมื่อกะทิได้ที่นะคะ ก็ใส่น้ำตาลทรายค่ะ ปริมาณนี้แล้วแต่ชอบนะคะ ความหวาน เช่นเดียวกับเกลือนะคะ ทำไปชิมไปค่ะ จนได้รสที่เราต้องการ เมื่อปรุงรสกะทินะคะได้ที่นะคะ ก็มาตั้งไฟอีกรอบนึงค่ะ พอกะทิเริ่มเดือดนะคะ แล้วค่อยใส่กล้วยตามไปที่หลังนะคะ ถ้างั้นเดี๋ยวเรารอกันสักพักนะคะ กะทิเริ่มเดือดแล้วค่ะ ค่อยๆใส่กล้วยลงไปนะคะ คราวนี้ก็รอเวลานะคะ ให้กะทิเดือดอีกครั้งนะคะ ก็จะเสร็จสิ้นของการทำกล้วยบวชชีค่ะ เดี๋ยวมาดูหน้าตาตอนทำเรียบร้อยนะคะ นี่นะคะ กล้วยบวชชีสุกแล้วนะคะ นี่นะคะ สีสันน่าทานนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูของหวานวันนี้นะคะ กล้วยบวชชีค่ะ ไว้พบกันครั้งต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ